ดีครับยามค่ำคืน นี้ครับ มีคนขยัน
ค่ำคืนตอนนี้กี่ทุ่มแล้วคะ
ขยันเหลือเกิน ตำคือ
เรา กลับมาถึงสวนก็คิดถึงต้นไม้ค่ะ มาเติมดินเติมปุ๋ยให้กับไม้ฮวงหัวลี่ของเราค่ะ อันแรกก็คือหยุมนะคะ จุลินทรีย์ใส่เข้าไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ นำดินที่เราคลุกเคล้าแล้วค่ะ กดเบ้าให้แน่นจ้ะ ค่ะ กดเข้าไปค่ะ เนื่องจากปริมาณดินเข้ามาน้อยนิดมากเลยนะคะ เราก็เลยต้องมาเติมให้เขาค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะรดน้ำค่ะ ก็เลยเติมไปก่อนนะคะ
จะทำให้หมดใช่ไหมเสร็จไหมวันนี้
<laughs> นิดเดียวนิดเดียว ต้นไม้เริ่มนอนแล้วค่ะ สังเกตใบค่ะ นี่คือต้นไม้นอนนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ต้นไม้นอนจ้า
ไปปลุกเขาทำไมล่ะเขานอนแล้ว
อันนี้เพื่อพรุ่งนี้จะได้รดน้ำค่ะ นี่ เบ้าเธอหลวมมากเลยนะคะ ก็เลยต้องช่วยเธอหน่อยค่ะ ค่ะ กดเข้าให้แน่นค่ะ